เวลาเราจะแข่งขันกับใครสักอย่าง ถ้าคิดจะทำคิดจะเข้าแข่งขันแล้วอะครับแนะนำว่าถ้าไม่อยากเสียใจทีหลังใส่ให้สุดไปเลยครับ อย่าใส่ความพยายามแค่ครึ่งกลางๆเดี๋ยวมันจะรู้สึกเสียดายภายหลังแบบผม ถ้ารู้ตัวว่าถ้าเราพยายามอีกนิดนึงเนี่ยมันน่าจะชนะได้นะ คือถ้าเราตั้งใจว่ามันมีโอกาสที่เราจะชนะได้ เราจะภูมิใจในตัวเราได้ทำให้เต็มที่ไปเลยครับ มันมีทางที่เราจะแพ้ในอนาคตได้ครับ แม้ว่าเราอาจจะพยายามเต็มที่ แต่ผมว่ามันจะเสียดายกว่า ถ้าเรามารู้ตัวทีหลังว่าเราแพ้เพราะเรายังพยายามไม่พอ มีโอกาสชนะ แต่เราเหมือนทำเท่านี้ก็พอแล้ว ทั้งที่จริงเราสามารถทำได้มากกว่านี้ แล้วได้ผลลัพธ์ที่มันมากกว่านี้ ก็อยากมาให้กำลังใจทุกๆคนนะครับที่จะต้องอยู่ในภาวะแข่งขันทำเต็มที่ได้ทำไปเลยครับทำให้สุดแต่ไม่ต้องคาดหวังผลลัพธ์ครับ เพราะเดี๋ยวความพยายามที่เราทำเนี่ยมันน่าจะตอบแทนเราเอง แม้ว่าเราจะไม่ชนะ แต่ถ้าเราได้พยายามเต็มที่ ผมว่ามันจะมีความสุขมากกว่าการที่ไม่ได้พยายามมากหรือพยายามแค่ครึ่งๆเดียวแน่นอน